ก็ กราบสวัสดีครับผู้ชมนะครับผู้ชมวันนี้ เอ่อด้านหลังผมนี่คือ กองกากน้ำปลานะครับผู้ชมนะครับให้ผู้ชมดูนะครับนี่ คือกองกากน้ำปลานะครับผู้ชมนะครับ กับด้านหลังผมนู่นผมก็อนุบาลกุ้งอยู่นะครับผู้ชมนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมให้ผู้ชมเห็นนะครับผู้ชม คือกองกากน้ำปลานี่ผมก็ไม่กล้าใช้หมดนะครับผู้ชมให้ผู้ชมดูเนาะนะครับ เกลือหรือ เกลือกับเนื้อกากน้ำปลายังอยู่นะครับผู้ชมนะครับ เนี่ย ผมก็ไม่กล้าใช้หมดนะครับผู้ชมเดี๋ยวผมจะไปใส่ต้นปาล์มนะครับผู้ชมนะครับ ก็ให้เห็นนู่นนะครับ คือผมไม่กล้าใช้หมดนะครับผู้ชมนะครับผมอนุบาลกุ้งอยู่นะครับผู้ชมนะครับ จนว่ากุ้งบ่อลูกกลางผมนะครับผมอยู่บ่ออยู่สามลูกนะครับผู้ชม ครับจนผมใส่ ลงกุ้งบ่อลูกกลางไปก่อนนะครับผู้ชมนะครับ ลูกนี้นะครับให้เห็นน้ำ ตอนลงใหม่ๆน้ำสีดำเลยนะครับผู้ชมนะครับน้ำสีดำนี่กว่าน้ำจะคืนตัวนี่นานนะครับผู้ชมนะครับให้ผู้ชมดูนะครับ กว่าน้ำจะคืนตัวเขานี่นานนานมากนะครับผู้ชมนะครับ ก็ยี่สิบกว่าวันเลยนะครับผู้ชมนะครับ นี่นี่น้ำสีน้ำนะครับผู้ชมนะครับ ก็นี่แหละครับทำไมเวลาผมกวาดพื้นบ่อนะครับผู้ชมทำไมผมถึงได้ ทิ้งเวลาว่านานขนาดนี้นะครับผู้ชมเพราะว่าพื้นบ่อผมนี่ดินเปรี้ยวนะครับผู้ชมนะครับ ดินเปรี้ยวนะครับผู้ชมดินเปรี้ยวแล้วก็ เอ่อผมต้องใช้ กากเกลือนะครับผู้ชม กากเกลือหรือใช้เกลือหรือใช้ ซากพืชซากสัตว์หรือกองกากน้ำปลากองเนี้ยนะครับผู้ชมผู้ชมนะครับ ที่ผมสั่งมาจากโรงงานทิพรส นะครับ โรงงานทิพรสที่ระยองมานะครับผู้ชมเนาะเนี่ยครับ เอาเอามาใส่พื้นบ่อนะครับผู้ชมให้มัน ให้มันพื้นบ่อไม่เปรี้ยวนะครับผู้ชมนะครับ ให้ให้พื้นดินมันไม่เปรี้ยวนะครับแล้วก็สร้างอัลคาไลน์หรือก็สร้างแพลงก์ตอน ซากพืชซากสัตว์ขึ้นมานะครับผู้ชมนะครับ ก็นี่ฮะเออเวลาผมทำบ่อหนึ่งครั้งนี่นะครับผู้ชมผมจะใจเย็นนะครับผู้ชมนะครับนะครับผมจะใจเย็นนะครับผู้ชมนะครับ ก็ให้ผู้ชมเห็นด้านด้านหลังผมนะครับ อ่ะ นี่นะครับผมถึงใจเย็นนะครับผู้ชมเพราะว่าผมเคยรีบแล้วนะครับผู้ชมคือมีประสบการณ์มาหลายสิบปีนะครับ ถ้าถ้าผมรีบแล้วนี่ คือมันพลาดแล้วมันพลาดเลยนะครับผู้ชมนะครับนี่แหละทำไมผมถึงได้ช้านะครับผู้ชมนะครับ ก็ทั้งทั้งหว่านปูนนะครับผู้ชมนะครับ ทั้งหว่านปูนโดโลไมต์หว่านปูนแคลเซียมหว่านปูนมานหว่านปูนขาวนะครับที่พื้นบ่อผมนี่นะครับผู้ชมให้ผู้ชมดูเนาะนะครับ ไก่ๆนู่นนะครับ ก็ใช้ปูนทุกอย่างนะครับผู้ชมเพื่อไม่ให้ดินเปรี้ยวนะครับผู้ชมนะครับ นี่คือนี่คือลูกกุ้งกำกามนะครับผู้ชมนะครับครับ ให้เห็นเนาะไกลๆนู่นนะครับ นี่คือผมปล่อยลูกกุ้งกำกามนะครับผู้ชมนะครับ ครับผม ก็นี่แหละครับคือคนเลี้ยงกุ้งนะครับผู้ชมนะครับมันมันมันจะลงทุนเยอะนะครับผู้ชมนะครับ ลงทุนเยอะกับ กับการที่เราได้มาแล้วมันคุ้มนะครับมันจะใช้เวลานิดนึงนะครับผู้ชมนะครับ มันใช้เวลานิดนึงนะครับ ผมเสียเวลาพอสมควรนะครับผู้ชมกับบ่อลูกนี้นะครับผู้ชมไปเกือบ สองสาม เดือนเลยทีเดียวนะครับ ก็ให้ผู้ชมเห็นนิดนึงนะครับผู้ชมครับครับสวัสดีครับผู้ชมสวัสดีครับ